มิตซูไฮบริดเข้าและรถใหม่ไม่สามพัน พี เอฟ ซี จ๋าบอกเลยว่าเอ้ยจะเป็นคันแรกจริงนะ คันแรกจริงๆ
Xpander Hybrid
นี่มิตซู Xpander Hybrid นะจ๊ะ
ไหนในแบตไฮบริดอยู่ไหนครับ
อันนี้แบตแบตทำอันนี้แบตรถค่ะ แบตรถอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
อันนี้แบตรถไม่ใช่แบตไฮบริดอ่าถาดรองมาผมโอ้โห
นี่เรียบร้อย
ไอ้ที่สงสัยเรื่องอะไรกันเนี่ย ไม่เคยเห็นเหรอ นี่ นี่ตั้งแต่ละคนยังไม่เคยเห็นมิตซูไฮบริดนี่ อยู่นี่ อันนี้อะไร นี่แบตเตอรี่เหรอ
มอเตอร์ครับ
อันนี้แบตเตอรี่อยู่ไหน
แบตเตอรี่อยู่ใต้เบาะคนขับครับ
โอ
โอ้
ไหนไหนเปิดให้ดู
แบต แบตเตอรี่ใต้เบาะคนขับ
เป็นครั้งแรกนะครับ
ใช่ เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เราจะดู
อ๋อ อยู่ใต้พรม อ่ะ ไม่เป็นไรเฮโย
นี่เออฮัจกไปจกมาอยู่
เลขไมล์สามพันตอนนี้
เลขไม่สามพันโลนะคะ มิตซู เดี๋ยวให้ดูเลย นี่นี่นี่ ฮะ มิตซู มิตซู มิตซูไฮบริดเลขไมล์สามพันใครเน้นประหยัด อ่ะ ทุกทุกคนเห็นไหมโตโยต้าครอสไฮบริดอ่ะยาริสครอสเอ้ยยาริสไฮบริด อ่ะ เจอมิตซู XPANDER HYBRID หน่อยเป็นไง คิดนานคือคิดอยู่ว่า
ไม่เคยเจอ
อ่ะไม่เคยเจอมิตซู Xpander นะคะ เป็นไฮบริดไมล์วิ่ง สามพัน โล รถใหม่ไมล์น้อย ใครที่อยากได้มีแค่คันเดียวนะเพิ่งมานะ ใครที่ถามหามิตซูไฮบริด ต้องจัดชามาได้แล้วเจ๊โยมีแค่คันเดียว ใครอยากได้โทรหาเลยจ้า